เลย ต้องถามมันตรงเจ้าตายหรือยังนะเป็นวิญญาณหรือเป็นคนฟังส่งเสียงดูว่าเออมีเสียงอยู่เลยว่าโอ้ยังเป็นคนอยู่ จังซั่นแล้ว แหละ เฮามันเข้ามาเอาแก่นมันก็แห้งแล้วแต่มันได้แก่นมัน เปลือกมันลายแล้วล่ะ ศรัทธา ต่างๆเฮาก็เต็มที่อยู่ดอกแต่ว่ามันยังไหวไปนำความจังห้วยอยู่ บ่ต้องห่วงเขาดอกลูกหลานนั่นน่ะ เขาย่อมเป็นไปตามกรรมย่อมเป็นไปตามการกระทำของเขามาเขามีทุน คือบุญกุศลส่งมาเกิดเป็นคน เรียนเขาก็เรียนสูงกว่าเจ้า เนาะ เจ้าจบป สี่ ป ห้านึงเด้ <laughs> เขาบ่ได้ทำงานหนักคือเจ้าดอกเพราะว่าเจ้าหนักให้เขาแล้ว นั่นแหละ เลยเหลือแต่อันเดียวนั่นแหละธรรมะให้เขา แต่เฮามีความสงบสุขเย็นในตัวเฮาเองในใจเฮาเอง มันก็แผ่ขยายสู่ลูกหลานได้เองนั่นแหละ นั่นแหละอย่าให้เขาเป็นห่วง แต่เจ้าป่วยมากเขาก็ขาดการขาดงานขาดเงินแม่นบ่ มันสั้นตัว ถ้าเจ้าบ่ป่วยเขาก็ไปทำงานสบายอยู่ จะเอาบาทเดียวเด้อบาท ตายเด้บาทนี่ รอดมาหนึ่งแล้วแม่นบ่ รอดมาเที่ยวที่สองได้นี่ เที่ยวที่สามบ่รอดเด้เอามันได้เด้อ ตายเลยได้บาทนี่ <laughs> เออถ้าข่อยตายก่อนเจ้าบ่แน่อาจจะช่วยแต่ว่า ถ้าถ้าถ้าเจ้าตายก่อนข่อยไข้แน่ก็อาจจะดึงไปก็ได้เนาะ หวังแต่ว่าหลวงพ่อซอยแน่นั่นมิตรมี